หวานเจี๊ยบอีกแล้วนะครับพี่ๆครับสวัสดี เอฟ ซี คิง เวิลด์คลาส ทางหน้าช่องทาง YouTube ทุกท่านกันด้วยนะครับเป็นไงบ้างครับสเต็ปสามสายสูงเมื่อวานนี้นะครับบอกเลยว่าการที่ไปโอเวอร์เนี่ยมันเชียร์ง่ายกว่าไปตัวเน้นอยู่แล้วทุกคนนะครับมันมีประตูฝั่งไหนเราก็เฮฝั่งนั้นทุกคนให้ไว้เมื่อวานนี้สามคู่นะครับ เบียร์เล่านะครับก็โอเวอร์ก็แตกกันไปนะครับปาม่าก็แตกนะครับบอลมัดก็แตกกันไปอีกโอ้โหสามคู่สเต็ปสามของเราหวานเจี๊ยบกันอีกแล้วนะครับและรวมไปถึงดิเทพนะครับส่งแรกย้ำหลังที่ผมวางไว้ในกลุ่มครอบครัวทั้งหมดสิบเก้าคู่นะทุกคนก็ถือว่าหวานเจี๊ยบกันไปนะครับและใครนะครับที่ไม่อยากพลาดนะครับแนวทางดีๆแบบนี้นะครับโดยเฉพาะนะครับสายนักลงทุนเฉพาะสายสูงนะทุกคนนะครับเข้ามาติดตามกันได้เลยนะครับที่บ้านเขียวของเราหรือว่าแอปพลิเคชัน ไลน์ นะครับเพิ่มเพื่อนมาได้เลยนะครับ แอท เค จี เจ็ดเจ็ด นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับเข้ากลุ่มครอบครัวในวันนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับสเต็ปสามสายสูงของเรานะครับจะมีคู่ไหนกันบ้างนะครับวันนี้เลยครับคู่แรกนะครับลงเตะในเวลา ห้าทุ่มสี่สิบห้านาทีนะครับเป็นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับเป็นคู่ระหว่างด้านสตุตการ์ดนะครับจากด้านสปาร์ตาปาร์คนะครับแล้วก็คู่ที่สองนะครับเลเวอร์คูเซ่นครับพบกับด้านเอซีมิลานนะครับคู่นี้ลงเตะตีสองนะครับแล้วก็คู่ที่สามนะครับดอร์ทมุนด์นะจากด้านเซลติกนะครับคู่นี้ลงเตะตีสองนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมชนะกันเลยแล้วกันนะครับ มาดูสายสูงคู่แรกของเราครับพี่ๆครับก็เป็นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับคู่นี้ลงสนามในเวลา ห้าทุ่มสี่สิบห้านาทีนะครับตามเวลาบ้านเราเป็นคู่ระหว่างด้านสตุตการ์ดนะครับจับพบด้านสปาร์ตาปาร์คนะครับคู่นี้แฮนดิแคปเปิดมาให้ด้านเจ้าบ้านนะครับอย่างสตุตการ์ดนะครับเหนือกว่าอยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้า บางร้านอยู่ที่หนึ่งช่วงตัวไหลขึ้นนะครับส่วนกำแพงโอเวอร์ครับเปิดราคาหลักอยู่ที่สามช่วงตัวแล้วก็ไหลขึ้นไป สามขีดจุดห้า บางสำนักไหลไปที่ สามจุดห้า นะทุกคนส่วนผลงานในรอบแบ่งกลุ่มยูฟ่าณตอนนี้นะครับทางด้านทีมเยือนอย่างสปาร์ตาปาร์คเนี่ยผลงานก็ค่อนข้างดีทีเดียวนะลงเล่นไปแล้วหนึ่งเกมในลีกนะครับก็มีสามแต้มนะครับชนะมาได้นะครับทำได้สามเสียไปศูนย์นะครับส่วนทีมเจ้าบ้านอย่างด้านสตุตการ์ดเนี่ยอยู่อันดับที่ยี่สิบแปดเลยทุกคนนะครับไม่มีคะแนนนะทุกคนนะครับลงเล่นไปแล้วหนึ่งเกมเท่ากันนะครับแพ้ไปนะครับทำได้หนึ่งประตูเสียประตูไปสามประตู ส่วนผลงานในตารางคะแนนณเวลานี้นะครับของทางด้านเจ้าบ้านนะครับอย่างสตุตการ์ดนะครับอยู่อันดับที่แปดนะทุกคนมีแปดแต้มนะครับลงเล่นห้าเกมในลีกนะครับชนะมาสองครั้งเสมอสองครั้งแพ้หนึ่งครั้งทำได้สิบสี่ประตูเสียสิบประตูส่วนทีมเยือนสปาร์ตาปาร์คนะครับอยู่อันดับที่สองนะครับมียี่สิบสองแต้มนะครับเล่นไปแล้วเก้าเกมนะครับได้ชนะมาเจ็ดครั้งเสมอหนึ่งครั้งแพ้หนึ่งครั้งทำได้ยี่สิบประตูเสียประตูไปเก้าประตูนะครับส่วนผลงานในการพบกันมานะครับคู่นี้พบกันมาแล้วหนึ่งเกมนะครับเมื่อปีสองพันยี่สิบสามนะครับก็จะเป็นด้านสปาร์ตาปาร์คนะครับที่ชนะไปได้นะครับสองประตูต่อศูนย์นะครับกำแพงไม่แตกนะครับส่วนผลงานของเจ้าบ้านนะครับอย่างด้านสตุตการ์ดนะห้าเกมหลังเนี่ยผลงานก็ถือว่าค่อนข้างโอเคทุกคนนะครับได้ชนะมาสามครั้งแพ้หนึ่งครั้งเสมอหนึ่งครั้งนะครับนัดล่าสุดก็เสมอด้านวบบวกมาได้นะครับสองประตูสองแล้วก็เอาชนะด้านบรูเซียดอร์ทมุนด์นะครับ ห้าหนึ่ง แล้วก็ไปแพ้เรอัลมาดริดนะครับในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ สามหนึ่ง ก็ถือว่าเจองานหนักเลยทีเดียวแต่โดยรวมทางด้านเจ้าบ้านอย่างสตุตการ์ดนะครับถือว่าทำประตูได้ทุกเกมนะครับรวมทุกเรื่องทุกรายการเลยนะทำประตูหนึ่งประตู ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีการข้ามกำแพงเนี่ยค่อนข้างดีด้วยถึงห้าเกมติดต่อกันนะทุกคนส่วนผลงานของด้านทีมเยือนครับอย่างด้านสปาร์ตาปาร์คนะครับห้าเกมหลังสุดเองผลงานก็พอใช้ได้ทุกคนนะครับได้ชนะมาสี่ครั้งแพ้หนึ่งครั้งนัดล่าสุดเนี่ยนะครับไปแพ้ให้กับด้านซิกมาโอลิมุสนะครับในเกมลีกนะสามประตูสองแล้วก็เอาชนะด้านดินาโมอ่าเซตเก้นะครับ สองศูนย์ แล้วก็ได้ชนะด้านเรดบูลเซาท์บวกนะครับ สามศูนย์ ผลงานก็ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับทางด้านสปาร์ตาปาร์ค แล้วก็มีประตูตลอดทุกเกมอีกด้วยนะครับแล้วส่วนการข้ามกำแพงโอเวอร์เนี่ยข้ามได้ สอง ครั้งนะครับไม่ข้าม สาม ครั้งนะทุกคนนะส่วนกระแสในวันนี้ครับที่โต๊ะเปิดมาให้นะครับให้ด้านเจ้าบ้านอย่างสตุตการ์ดนะครับเหนือกว่าอยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้า นะครับแล้วก็กำแพงโอเวอร์เนี่ยไหลขึ้นนะทุกคนตอนที่แรกที่เราดูกันเนี่ยเปิดมา สาม ช่วงตัวตอนนี้สามช่วงตัวเนี่ยน้ำโค้กมันไปไม่ได้แล้วครับ ศูนย์จุดห้าหก มันแห้งมากทุกคนตอนนี้มันไหลขึ้นเอาไหลขึ้นเอาเลยทุกคนตอนนี้มาอยู่ที่ สามจุดห้า แล้วแล้วก็ไหลข้ามไอ้ สามจุดห้า มาได้ด้วยนะผมมองว่าคู่นี้มีโอกาสข้ามถึงครับมีโอกาสถึง สี่ ประตูแล้วก็ตอนนี้สตุตการ์ดเนี่ยต้องการ สาม แต้มมากๆนะครับตอนนี้ตัวเองในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยยังไม่มีแต้มเลยยังไงยังไงวันนี้ผมว่าต้องเน้นแน่นอนครับคู่นี้ผมว่ายืนโอเวอร์ได้ครับแลกกันอย่างแน่นอนแล้วก็ดูจากหน้าสปาร์ตาปาร์คเองก็ถือว่าทำประตูได้ดีเหมือนกันคู่นี้ผมว่าการันตีให้มีถึงสี่ประตูครับ มาดูสายสูงคู่ที่สองของเราครับพี่ๆครับก็เป็นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับคู่นี้ลงสนามในเวลาตีสองนะครับเป็นคู่ระหว่างด้านเลเวอร์คูเซ่นนะครับยอดทีมจากเยอรมนีนะครับจะพบกับด้านเอซีมิลานนะครับยอดทีมจากอิตาลีนะครับส่วนการเปิดตัวค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับเลทแรกครับโต๊ะเปิดมาให้เจ้าบ้านอย่างเลเวอร์คูเซ่นเหนือกว่าอยู่ที่หนึ่งช่วงตัวแล้วก็เลทต่อมาไหลลงครับไหลลงไปอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า แล้วนะครับส่วนกำแพงโอเวอร์เปิดมาสามช่วงตัวยังไม่มีการขยับไปไหนนะทุกคน ส่วนในตารางคะแนนยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกณตอนนี้นะครับทางด้านเจ้าบ้านนะครับอย่างทางด้านไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับอยู่อันดับที่สามนะครับมีสามคะแนนส่วนทางด้านเอซีมิลานเนี่ยอยู่อันดับที่ยี่สิบเจ็ดนะครับมีแค่ศูนย์คะแนนนะครับส่วนผลงานในตารางคะแนนณเวลานี้นะครับของทั้งคู่นะครับทางด้านเจ้าบ้านอย่างไบเออร์นะครับอยู่อันดับที่สี่ของลีกนะครับมีสิบคะแนนลงเล่นห้าเกมได้ชนะมาสามครั้งเสมอหนึ่งครั้งแพ้หนึ่งครั้งได้สิบสี่ประตูเสียสิบประตูนะครับส่วนผลงานของด้านทีมเยือนอย่างเอซีมิลานนะครับอยู่อันดับที่สามมีสิบเอ็ดคะแนนนะครับลงเล่นหกเกมนะครับได้ชนะมาสามครั้งเสมอสองครั้งแพ้หนึ่งครั้งนะครับทำได้สิบสี่ประตูเสียไปเจ็ดประตูส่วนผลงานในการพบกันมาครับไม่เคยเจอกันมาก่อนเกมนี้เป็นเกมแรกของทั้งคู่นะครับส่วนผลงานของเจ้าบ้านนะครับไบเออร์นะครับผลงานก็ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับห้าเกมหลังเนี่ยได้ชนะสามครั้งเสมอหนึ่งครั้งแพ้หนึ่งครั้งนะครับนัดล่าสุดก็เสมอด้านไบเยิร์นมิวนิกมาได้นะครับหนึ่งประตูหนึ่งแล้วก็เอาชนะด้านวอล์ฟบวกมาได้นะครับ สี่สาม แล้วก็ได้ชนะด้านเฟเยนูร์ดรอตเทอร์ดัมนะครับ สี่ศูนย์ ผลงานในการทำประตูของเรวูเซนค่อนข้างใช้ได้เลยทีเดียวนะครับแล้วก็เลเวอร์นะครับห้าเกมหลังเนี่ยข้ามโอเวอร์ได้สี่เกมไม่ข้ามหนึ่งเกมนะทุกคน ส่วนผลงานของด้านทีมเยือนนะครับอย่างเอซีมิลานนะครับห้าเกมหลังสุดผลงานก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับได้ชนะมาสามครั้งแพ้หนึ่งครั้งเสมอหนึ่งครั้งนะครับนัดล่าสุดก็เพิ่งเอาชนะด้านเลเช่ในเกมลีกมาได้ สามศูนย์ แล้วก็เอาชนะด้านอินเตอร์มิลานนะครับ สองหนึ่ง แล้วก็ไปแพ้กับด้านลิเวอร์พูล สามหนึ่ง นะครับในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกส่วนทางด้าน เอซี มิลานนะครับห้าเกมหลังเนี่ยข้ามโอเวอร์ได้สี่เกมยกโอเวอร์ไปหนึ่งเกมนะครับส่วนกระแสที่เปิดมาให้ในวันนี้ครับให้ด้านเจ้าบ้านนะครับอย่างไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับเหนือกว่าอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับไม่แน่ใจว่าจะไหลขึ้นหรือไหลลงนะครับไม่แน่ใจเหมือนกันแล้วก็มีครึ่งช่วงตัวน้ำโค้กเจ็ดเอ็ดด้วยทุกคนผมว่าหน้าบ้านของเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยอาจจะขยับลงทุกคนแต่กำแพงผมมองว่าน่าจะไหลขึ้นตอนนี้เนี่ยสามช่วงตัวเปิดมา ศูนย์จุดแปดหก แล้วทั้งคู่เนี่ยทำประตูกันดีมากๆเลยครับเลเวอร์นะครับมีหนึ่งประตูสองประตูเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกเกมแล้วก็เอซีมิลานเองก็ถือว่ามีประตูทุกเกมเหมือนกันคู่นี้ผมว่าสู้กันสนุกครับแล้วเกมนี้ถ้าหน้าบ้านไหลลงแบบนี้ผมว่า เอ ซี นับหนึ่งได้นะครับคู่นี้หาสี่ประตูเต็มเวลาครับยืนโอเวอร์ที่สามช่วงตัวครับ มาดูสายสูงคู่ที่ สาม ของเราครับพี่ๆครับก็เป็นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับคู่นี้ลงเตะในเวลาตีสองนะครับเป็นคู่ระหว่างด้านบูรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับจับพบด้านเซลติกคู่นี้ครับแฮนดิแคปเปิดมาให้ด้านเจ้าบ้านอย่างดอร์ทมุนด์นะครับเหนือกว่าอยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้า ส่วนกำแพงโอเวอร์เปิดมาอยู่ที่ สาม ช่วงตัวนะครับส่วนผลงานในยูฟ่าณตอนนี้นะครับทางด้านเซลติกเนี่ยอยู่อันดับที่สองนะครับลงเล่นไปแล้วหนึ่งเกมนะครับชนะมาได้นะครับมีสามแต้มส่วนทางด้านเจ้าบ้านอย่างดอร์ทมุนด์นะครับอยู่อันดับที่ห้านะครับลงเล่นหนึ่งเกมเท่ากันนะครับชนะเหมือนกันนะครับมีสามคะแนนเท่ากันนะตอนนี้ส่วนผลงานนะครับในในตารางคะแนนณเวลานี้นะครับทางด้านเจ้าบ้านอย่างดอร์ทมุนด์นะครับอยู่อันดับที่ห้ามีสิบแต้มนะครับลงเล่นห้าเกมนะครับได้ชัยมาสามครั้งเสมอหนึ่งครั้งแพ้หนึ่งครั้งทำได้สิบเอ็ดประตูเสียประตูไปเก้าประตูส่วนทางด้านทีมเยือนนะครับอย่างเซลติกนะครับอยู่จ่าฝูงของลีกนะครับสกอตแลนด์นะก็ลงเล่นหกเกมในลีกนะครับชนะทั้งหกเกมเลยไม่เสมอไม่แพ้นะครับทำได้ยี่สิบประตูแล้วก็เก็บ clean sheet มาหกเกมติดต่อกันอีกด้วยนะส่วนด้านเซลติกนะครับ ส่วน head to head คู่นี้ครับไม่เคยเจอกันมาก่อนครับเกมนี้เป็นเกมแรกส่วนผลงานของเจ้าบ้านนะครับอย่างด้านดอร์ทมุนด์นะครับห้าเกมหลังสุดเนี่ยผลงานก็ถือว่าพอรับได้นะครับได้ชัยมาสามครั้งแพ้หนึ่งครั้งเสมอหนึ่งครั้งนะครับนัดล่าสุดเนี่ยก็ไปเอาชนะด้านโบคุมในเกมลีกมาได้นะครับสี่ประตูต่อสองแล้วก็ไปพลาดแพ้กับด้านสตุตการ์ด ห้าหนึ่ง นะทุกคนแล้วก็ได้ชนะด้านขับบูธมาได้นะครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในรอบแบ่งกลุ่มนะครับสามประตูศูนย์ส่วนผลงานของดอร์ทมุนด์นะครับในการข้ามกำแพงโอเวอร์นะครับข้ามติดต่อกันมาสี่เกมติดแล้วก็ไม่ข้ามหนึ่งเกมคือเกมที่ห้านะครับส่วนผลงานของด้านผู้มาเยือนในวันนี้ครับอย่างเซลติกนะครับห้าเกมหลังสุดผลงานก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆนะครับห้าเกมหลังได้ใช้ห้าเกมติดต่อกันเลยแล้วก็นัดล่าสุดเนี่ยได้ใช้ด้านอ่าเซนต์จอห์นสโตนนะครับ หกศูนย์ แล้วก็เอาชนะด้านฟักเคิลมาได้นะครับ ห้าสอง แล้วก็เอาชนะด้านอ่าสโลวานบาติสลาวานะครับ ห้าหนึ่ง ก็ถือว่า ต่อเกมเนี่ยเซนเซลติกเนี่ยทำประตูได้เยอะมากๆทุกคนนะ สองสาม ประตูเนี่ยเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคนแล้วก็การข้ามกำแพงของเซลติกนะครับข้ามไปสามเกมไม่ข้ามสองเกมนะครับ ส่วนกระแสที่โต๊ะเปิดมาให้ในวันนี้นะครับโต๊ะเปิดมาให้ด้านเจ้าบ้านนะครับอย่างดอร์ทมุนด์นะครับเหนือกว่าอยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้า rate ต่อมาอยู่ที่หนึ่งช่วงตัวนะครับเหมือนว่าแฮนดิแคปเนี่ยจะไหลลงนะทุกคนนะครับจะไหลลงมาอยู่ที่หนึ่งช่วงตัวนะครับส่วนกำแพงโอเวอร์เปิดมาอยู่ที่สามช่วงตัวค่อนข้างน่าสนใจเพราะว่าทางด้านเจ้าบ้านนะครับอย่างดอร์ทมุนด์กับเซลติกนะครับทั้งคู่ทำประตูได้ดีมากๆครับแล้วก็แต้มในตารางคะแนนยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกณเวลานี้เนี่ยทั้งคู่แต้มสามแต้มเท่ากันอีกด้วยนะครับถือว่าเกมนี้มีแรงจูงใจมากๆครับยังไงตอนนี้เนี่ยดอร์ทมุนด์ต้องกุมความได้เปรียบให้ได้มากก่อนนะทุกคนนะครับคู่นี้ผมว่ายืนโอเวอร์ที่สามช่วงตัวดีกว่าผมว่าแลกกันน่าดูครับสำหรับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคู่นี้นะครับ ก็มาสรุปสเต็ปสามสายสูงประจำหน้าช่องวันที่หนึ่งตุลาคมกันหน่อยแล้วกันนะครับบอกเลยว่าการเชียร์ที่กำแพงสูงเนี่ยมันเป็นอะไรที่ลุ้นง่ายและเชียร์ง่ายจริงๆนะครับมีประตูฝั่งในเราเฮฝั่งนั้นทุกคนนะครับคู่แรกของเราเลยนะครับสตุตการ์ดนะครับยืนโอเวอร์ไว้ที่สามขีดสามจุดห้านะครับแล้วก็ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับกับเอซีมิลานคู่นี้ยืนโอเวอร์ไว้สามช่วงตัวแล้วก็คู่สุดท้ายนะครับดอร์ทมุนด์กับด้านเซลติกนะครับคู่นี้ยืนโอเวอร์ไว้ที่สามช่วงตัวเช่นเดียวกันนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากเข้ามารับแนวทางเพิ่มเติมนะครับโดยเฉพาะลีเทพสูงแรกย้ำหลังที่ผมวางไว้ในกลุ่มครอบครัวเนี่ยทุกๆวันนะครับสามารถเพิ่มเพื่อนแล้วเข้ามารับได้เลยนะครับไม่ยากครับกลุ่มครอบครัวนะครับไปที่แอปพลิเคชัน ไลน์นะครับ แอท เค จี เจ็ดเจ็ด นะครับเพิ่มเพื่อนมาได้เลยนะที่ผมขึ้นหน้าจอไว้ให้นะครับทักเข้ามาได้เลยพร้อมรับหนังสือฟุตบอลแบบฟรีๆเข้าไปศึกษา skill กันอีกติดตัวกันไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับผม คิง เวิลด์คลาส นะครับก็ต้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อนแล้วกันนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะคนนะเดี๋ยวคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีนะครับ